สวัสดีครับ มาเจอกับเชฟลูกหมูอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการเลือกตาชั่งดิจิตอลดีๆสักตัวหนึ่งเนาะสำหรับใครที่กำลังสนใจว่าเอ้ยเราจะเลือกตาชั่งแบบไหนดี จริง ๆ แล้วตาชั่งเนี่ยมันมีราคาตั้งแต่หลักร้อยจนไปถึงหลักพันเลยเนาะส่วนตัวผมเนี่ยชอบมากกับการที่ใช้ตาชั่งดิจิตอลเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยทำงานง่ายขึ้น ไม่ต้องมาบวกเลขเอง เพราะว่าตัวเขามีฟังก์ชันคอยช่วยเยอะมากเลยนะครับอย่างเช่น จะเป็นฟังก์ชันที่เราชั่งของไปแล้วนะครับแล้วเราสามารถกดปุ่มเนาะทำให้มันนับศูนย์ใหม่ เราจะได้ไม่ต้องมาบวกคอยบวกเองเสมอนะครับแล้วมันก็ยังมีฟังก์ชันเปลี่ยนหน่วยได้นะครับจากกรัมไปเป็นออนซ์นั่นเองไอหมวดเนี้ยมันดีตรงที่บางทีเราไปอ่านสูตรฝรั่งเนาะอย่างสูตรอเมริกาตัวหน่วยเขาจะเป็นพวกออนซ์นะครับเราก็จะปรับได้ทันทีโดยที่เราไม่ต้องมาคอยแบบกดเครื่องคิดเลขเปลี่ยนแปลงหน่วยเองแบบนี้ก็เหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่ทำอาหารหรือว่าเปิดร้านอาหาร วันนี้นะครับผมก็เลยมีตัวอย่างมาให้เพื่อนๆดูกัน 3 แบบนะครับว่าแต่ผมใช้แบบไหนบ้าง แล้วก็จะได้เอาไปเป็นตัวอย่างว่าถ้าเกิดว่าเหมาะกับเราเนี่ยเราจะใช้แบบไหนดี อย่างแรกนะครับที่ผมใช้ก็คือเป็นตาชั่งขนาดเล็กนั่นเองนะครับเป็นแบบนี้เนาะ มันจะมี maximum อยู่ที่ 3 กิโลนะครับ maximum อยู่ที่ 3 กิโลนั่นหมายความว่าเราไม่สามารถชั่งของเกิน 3 กิโลได้ และถัดมาเขาก็จะเขียนอยู่เลยนะที่ตัวเครื่องเขียนว่า D เท่ากับ 0.1 อันเนี้ยผมเรียกมันว่าเป็นความละเอียดละกัน ทุกๆ ครั้งอ่ะเขาจะโชว์ทศนิยมเอาไว้ให้เรา 1ตำแหน่งหมายถึงว่ามันเหมาะสำหรับการชั่งแบบ 1 กรัมหรือ 1.5 กรัมแบบนี้เขายังจับติดนะครับ ส่วนอันถัดมานะครับก็จะเป็นอันนี้นั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นตาชั่งขนาดใหญ่เนาะที่ maximum ของมันจะอยู่ที่ 15 กิโลคือเราสามารถชั่งของได้มากสุดถึง 15 กิโลนะครับ แต่ว่าตัว D อ่ะ D ของเขาหรือว่าค่าความละเอียดอ่ะจะอยู่ที่ 1 กรัม แปลว่าเขาจะไม่โชว์ค่าทศนิยมด้านหลังนะครับ เราจะไม่สามารถชั่งของที่แบบ 1.5 กรัมได้อย่างเงี้ยนั่นเองนะครับ ส่วนตัวถัดมานะครับก็จะเป็นตาชั่งที่สามารถจับเวลาไปได้ด้วย เป็นฟังก์ชันที่เหมาะมากๆนะครับสำหรับการที่เอาไปชงกาแฟ หรือว่าไปตีครีมที่จำเป็นจะต้องจับเวลาด้วยนะครับ maximum ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 2 กิโลนะครับส่วนตัว D หรือว่าค่าความละเอียดอยู่ที่ 0.1 กรัมนะครับพอทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าทั้ง 3 แบบเป็นแบบไหนบ้างนะครับผมจะมาให้ดูนะครับว่าข้อดีและข้อจำกัดของแต่ละแบบเนี่ยเป็นยังไงเนาะตัวแรกนะครับจะเป็นขนาดเล็กใช่ไหมข้อดีของมันเลยคือ มันจะ ชั่งที่แบบ 0.1 กรัมได้ อันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งเลย พวกทำสายเบเกอรี่ทำขนมทำกินที่บ้าน หรือว่าชั่งของที่ไม่หนักมาก อันนี้ก็จะตอบโจทย์มากๆ แต่ว่ามันมีข้อจำกัดอยู่ที่ของขนาดใหญ่นิดนึงที่เป็นอยู่ในถุงพลาสติก หรือว่ามันไม่มีทรงอะไรพวกนี้ไอของพวกนั้นอ่ะมันจะไปตกโดนที่พื้นเราทำให้เราชั่งน้ำหนักไม่ได้ ผมก็เลยต้องมาแก้ด้วยการ หาภาชนะมาวางไว้ก่อน แล้วค่อยวางของลงไป ทีเนี้ยไอภาชนะนั้นนะก็จะกลายเป็นนับเป็นน้ำหนักไปด้วย มันจะทำให้ maximum ของเราครับลดลงมา ตัวถัดมานะครับก็จะเป็นตัวไซส์ขนาดใหญ่นะครับ อันเนี้ยเหมือนจะมาแก้ปัญหาของปัญหาที่ผมเจอไปก็คือมันฐานหน้าตัดมันใหญ่เนาะมันจะวางของได้แบบเยอะมากๆ แล้วก็พวกไม่มีทรงอะไรพวกเนี้ยแก้ได้หมดเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาจะออกแบบมาเนาะเหมือนเขาออกแบบมาเพื่อรองรับของที่ชิ้นใหญ่มากขึ้น แต่ว่าเขาก็จะมีข้อจำกัดอยู่ที่ตัว D หรือว่าความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ 1 ใช่ไหม มันจะชั่งแบบพวกเกลือที่แบบเล็กๆไม่ได้ สายเบเกอรี่หรือว่าคนที่อยากทำขนมกินเองที่บ้านตัวนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับส่วนตัวถัดมาเป็นตัวสุดท้ายเนาะก็มีลักษณะการใช้งานคล้ายๆกับตัวขนาดแรกของเราแต่ว่าข้อดีของเขาคือเขาจับเวลาได้และมีข้อเสียเพิ่มขึ้นอีกอันหนึ่งคือราคาเขาสูงมาก อันนี้จะเป็นตารางที่ผมทำสรุปให้นะครับ ครับนี่จะเป็นวิธีการเลือกตาชั่งในแต่ละแบบนะครับก็แต่ละแบบก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปหวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ช่วยให้เพื่อนๆเลือกตาชั่งได้อย่างเหมาะสมถูกใจแล้วก็เหมาะกับการใช้งานเป็นของตัวเองเอาไว้เจอกันในคลิปถัดไปได้เลยนะครับไว้เจอกันบ๊ายบาย